เปิดคลิปเปิดคลิปเร็วเปิดคลิป เร็ว เออเปิดคลิป พี่ โอเคเปิดคลิปจบโอ้ ก็ มาถามอะไรกันดีวะถามอะไรดีบอกมา ถามอะไรดีวะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ เออเราจะถามแบบ เรื่องอะไรน่าอับอายที่สุดในชีวิต ของแต่ละคนนะถามคุณเติ้ลก่อนเลยครับเติ้ลตอบป่ะ
เรื่องที่น่าอับอายที่สุดในชีวิต
เออ
ก็คือมีไอวีเกียดินเป็นเพื่อนเลย
<laughs> โคตรดีอ่ะ โอ้
พิมพ์มาได้ไหมพิมพ์ได้ไหมพิมพ์ได้ไหม
วินครับวิน
เลยต้องตอบต้องตอบต้องตอบ
ไอวินต่อ
พิมพ์ดีกว่าพิมพ์ดีกว่า
พิมพ์อะไรเออพิมพ์ก็ได้พิมพ์ก็ได้มา
มันคือเรื่องที่อ่านเกินไป
บอกเรื่องที่แบบน่าอับอายที่สุดครับ เอ้ย เฮ้ยพี่ เออเหี้ยอะไรเนี่ย คืออะไร เฮ้ยเอามาฮื้อเร็ว มาเฮ้อะ เอามาเฮ้อะเอามาเฮ้อะเร็ว เอออะไรล่ะมาเลย เดี๋ยวพาก่อน เคยเดี๋ยวฟัง
เกอ
น่าอายเกินไปเคย
อ่า
เร็วๆอะไรต่อ เคย อะไรต่อ
คิดไม่ออก
เออเหี้ย เร็วมึงเคยอะไรมึงต้องคิดเหรอเนี่ย เฮ้ย ขุดดินเล่นแล้วทำไม แล้ว โอ้ โห ว้าวว้าวน่ามหัศจรรย์มากครับสุดยอดเลย ว้าวว้าวเออ เราอยากฟังผมแบบ ฮะ
อยากอยาก
อยากเหรอเติ้ลอยากไหม
อยากอยาก
ไม่อยาก
อยากอยาก
อยากเหี้ย เออ พูดง่ายๆเลยก็ พูดไม่ได้ว่ะแม่งน่าอายเกินไป
เฮ้ย มึงถามพวกกูแล้ว
เอาจริงดิ กูเคยเรียนอยู่เว้ยตอนป.3 กูจำได้อยู่ ไม่ขอกล่าวแล้วกันว่าอยู่โรงเรียนอะไรนะ เคยเรียนอยู่เว้ย ตอนนั้นกูจำได้มั่นเลยเฮียกูกินแกงเทโพไปตอนเด็กตอนเด็กๆกูชอบมาก แล้วตอนบ่าย1 ชั่วโมงประวัติศาสตร์ใช่ไหม ไอ้เหี้ย ขี้มันแตกเลยกางเกงเลยสัส โอ้ โคตรเหี้ย โอ้ก็
กูก็เคย
พอจบคลิปจบ.